กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับมีพระเครื่องดีๆครับมาแบ่งปันครับวันนี้ก็หลากหลายเช่นเดิมนะครับแล้วประมาณสักยี่สิบกว่ารายการครับพี่ๆครับอ่านะครับฝากช่องทางการติดต่อครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ครับย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะหรือช่องทางไลน์นะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่าน นะครับการันตีส่งของจริงตรงตามปกทุกรายการนะครับพี่นะอ่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับพี่เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่ๆหลายๆท่านเนาะอ่าวันนี้ครับพี่อ่ะนี่ นะครับวันนี้ครับพี่มีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันตรงนี้เป็นพระร่วงหลังรางปืน นะครับนะพระร่วงหลังรางปืนครับพี่องค์นี้เป็นวัด พระศรีมหาธาตุดอยสุเทพนะครับพี่นะนี่ปีแล้วราวปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะเนี่ยครับ <coughs> เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับนะนี่ดอยสุเทพครับจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่พี่ อืมนานๆพบเจอครับองค์นี้ครับหมายเลขหนึ่งครับพี่ หมายเลขสองหมายเลขสองเป็นพระสมเด็จนะครับนะวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ พิมพ์ทรงเจดีย์เนื้อหนึบสวยนะองค์นี้มีฝนขอบฝนข้างครับพี่พี่ นี่ครับฝนขอบฝนข้าง เนื้อสวยนะครับพี่นี่ เนื้อสวยมากๆนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ เนื้อสวยมีการฝนนะครับไม่มีรอยแยกรอยแยะนะครับพี่นะธรรมชาติครับ ต่อไปหมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นเกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนี่ครับ องค์นี้เนื้อฉ่ำโซนน้ำมันต่างอิ้วนะครับพี่นะ ฉ่ำน้ำมันต่างอิ้วครับเนื้อมีความหนึบนุ่ม นี่ครับพี่ นี่เนื้อสวยนะพี่นะมวลสารเม็ดขาวๆนี่เพียบเลยครับพี่ๆครับ หมายเลขสาม ไปหมายเลขสี่นะพี่นะหมายเลขสี่เป็นพระอ่ากรุเนื้อดินนะครับเป็นพระกรุเนื้อดินครับพี่เป็นสมเด็จนางพญานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับพี่โอ้โหเนื้อนี่ นะครับนี่ก็มีคราบน้ำหมากนะครับน้าดำๆนี่ติดนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่ครับพี่ๆพระเนื้อดินสวยๆหนึบๆนะไม่ถึงกับแบบแห้งกังครับพี่ๆครับไม่ถึงกับแห้งกัง เนื้อสวยนะครับด้านหลังนี่เป็นขอบกระด้งเลยนะครับพี่นะนี่สังเกตนี่ขึ้นแบบเป็นขอบนะครับนะบริเวณตรงนี้เขาจะยุบ นะครับขึ้นเป็นสันขอบตรงนี้สวยครับพี่หมายเลขสี่ หมายเลขห้า นี่ครับหมายเลขห้าเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้มีเหมือนมีการทาอะไรไว้นะพี่นะเนี่ยเขาทาอะไรไว้พี่นะครับมีการสีเหลืองๆนะครับนะเนื้อสวยนะครับพี่ องค์นี้นะครับแล้วถ้าเป็นเนื้อในเนี่ย นะครับสวยนี่ครับเดี๋ยวส่องดู นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะวันนี้น้องได้มาสององค์ครับพี่ลักษณะแบบ ทาออกสีเหลืองๆอย่างนี้นะพี่นะเนี่ยสีเหลืองๆอย่างเงี้ยครับพี่ อันนี้ด้านได้อ่าบ้านป้าเรนูมานะพี่นะบ้านป้าเรนูมานะครับเนี่ยเขาบอกว่า สามีแกเนี่ยนะครับเราเป็นคนเก็บสะสมนะครับแล้วเก็บไว้เหมือนเก็บไว้ให้ลูกให้หลานอะไรทำนองนี้นะครับพี่ นี่ครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเนี่ยพี่มาครับในช่วงเปิดเทอมด้วยนะพี่นะช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนะครับนี่เขาก็เลย ให้ลองไปดูนะครับพี่นะน้องก็แบ่งปันมาได้ก็พอสมควรครับพี่นะ นะครับนี่อีกหนึ่งองค์ครับพี่เนื้อหาโซนเดียวกันครับนี่หมายเลขหกครับ นี่หมายเลขหกครับพี่พี่ เป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับ เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยครับ หมายเลขหก ต่อไปหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดที่จะเป็นพระขุนแผนนะพี่นะเป็นขุนแผนทรงไก่ นะครับนี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับมาวัดโคสิตารามนี้จะเป็นเนื้อดินนะพี่นะ เป็นขุนแผนทรงไก่นะครับนะนี่ อันนี้ก็ผิวหิ่งๆเลยครับพี่ผิวหิ่งๆเลยนะครับเนื้อไก่นี่ ก็สวยเดิมครับพี่สวยเดิมนะครับนะรูปทรงลักษณะในสามเหลี่ยมครับนี่ หลังเป็นยันครูครับนี่ยันครูนะครับ ก็ลึกชัดนะครับนะพิมพ์อักขระยันลึกชัดมากนี่ครับ ขุนแผนทรงไก่หมายเลขเจ็ดหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโคสิตาราม หมายเลขแปดเป็นพระแผงตัดนะครับพี่นะองค์นี้มีสามองค์ครับพี่ นะครับมีสามองค์และแร่ดอกมะขามเยอะมากๆนะครับพี่นะเยอะมากๆครับพี่นี่ เขาเรียกว่าเป็นพระนางอะไรสักอย่างนะพี่นะเนี่ยเจ้าของเก่าบอกมาลืมแล้วอันนี้น่าจะเป็นผ่านมือองค์ที่สอง นะครับอีองค์องค์แรกอะนะครับนะจะมีประมาณแปดองค์เก้าองค์นะพี่นะที่น้องปล่อยไป นะครับองค์นี้ได้มาสามองค์นะพี่นะ อันนั้นแผงใหญ่นะพี่นะที่น้องปล่อยไปองค์นี้ได้มาสามองค์ครับนี่ เหมือนเช่าองค์เดียวได้สามองค์เลยนะครับพี่นะคลาสสิกมากๆครับแร่ดอกมะขามลอยๆเยอะมากๆครับพี่ครับตรงนี้ดูดิ ก็ถือว่าเป็นพระกู่เก่าโบราณนะครับนะเป็นพระแผงตัดน่าจะเป็นทางโซนไม่อยุธยาก็สุโขทัยนะพี่นะไม่ทางโซนอยุธยาก็สุโขทัยครับพี่ถ้าเป็นพระแผงตัดลักษณะนี้นะ อ่าเท่าที่น้องเคย เจอมาครับพี่อ่ะพระเนื้อดินครับพี่พระกู่เนื้อดินหมายเลขเก้าไม่หมายเลขแปดนะพี่หมายเลขแปดนะ ต่อไปครับหมายเลขเก้าครับนี่ หมายเลขเก้าเป็นอกกระบอกพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเป็นอกกระบอกพิมพ์ใหญ่ครับ มีรอยปีแยกครับพี่โอ้โหดูนี่ องค์นี้เนื้อหาเก่ามากๆครับพี่ หมายเลขเก้าครับ เนื้อหาเก่าสวยมากๆนะครับพี่องค์นี้นะครับนะสภาพแบบผิวหิ่งๆเลยนะครับพี่นะสังเกตตามซอกเนี่ยคราบฝุ่นมีเลยนะครับพี่นะคราบฝุ่น ขอบตัดครูดเลยนะครับพี่นะนี่ครับหลังมีรอยปีรอยแยก มวลสารครับพี่เนื้อหนึบหนับนะพี่นะองค์นี้เนื้อหนึบหนับครับแต่ผิวเนี่ยนะครับเขาด้านหน้าเขาจะไม่ได้ฉ่ำนะพี่นะผิวด้านหน้าเขาจะไม่ได้ฉ่ำครับอกแบบมีฝุ่นมีอะไรนะครับพี่นะหมายเลขเก้า ต่อไปหมายเลขสิบ หมายเลขสิบสมเด็จเนื้อแก่งพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นี่ครับ องค์นี้ออกโซนสีขาวนะครับพี่นะออกโซนสีขาวๆเลยอ่านะครับเอ้ยองค์นี้นะพี่นะนี่เกศทะลุซุ้มด้วยนะพี่นะเป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับเอ้ยเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับแต่เป็นพิมพ์ทรงพระประธานหรือพิมพ์พระแก้วนะครับในองค์นี้เกศทะลุเลยพี่ นะครับองค์นี้เกศทะลุซุ้มเลย นี่ครับ องค์นี้ออกโซนแก่ปูนเปลือกหอยนะครับนะแก่ปูนเปลือกหอยครับ นี่ครับ เนื้อหาช่ำสวยมากๆครับพี่นี่ครับ องค์นี้จะแบบช่ำๆเนื้อนี้นะพี่นะ นี่ครับแต่ ผิวลักษณะนี่มีความแก่งครับพี่ๆครับนี่ นะครับหมายเลขเก้า ต่อไปหมายเลขสิบ หมายเลขสิบจะเป็นพระกิ่งนะครับพี่นี่อุ้ยองค์นี้ครับพี่ผ่านมือองค์แรกเลยนะพี่นะผ่านมือองค์แรกนะครับนะเป็นพระกิ่งอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล นี่ครับนี่ เป็นพระกิ่งอาจารย์ฟั่นนะครับนะองค์นี้ก็มีสภาพผิวเลื่อมๆนะครับนะผ่านการใช้มาครับพี่ พระกิ่งอาจารย์ฟั่นตรงนี้นะครับนี่ ตามซอกนี่พี่ยังมีแบบว่าคราบเบ้าอยู่เลยนะพี่นะคราบขี้เบ้าครับ สวยมากๆนะครับพี่นะสวยมากๆครับพระกิ่งอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลหมายเลขสิบครับ ลองดูนะครับพี่นะนี่ด้านหลังนี่คำว่าอาจารย์ฟั่น สวยๆเดิมๆครับพี่ก็เป็นหน้าพระบ้านๆนะที่น้องได้มานะครับเป็นหน้าพระบ้านๆเอามาแบ่งปันกับพี่ๆเลยเอ้ยองค์เมื่อสักครู่หมายเลขสิบเอ็ดนะพี่นะเนี่ยองค์นี้หมายเลขสิบเอ็ดนะครับพระกิ่งอาจารย์ฟั่นนะพี่หมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขสิบสอง เนื้อดิน พระกุหนึ่งในเบญจภาคี โอ้โหแร่ดอกมะขามครับพี่ องค์นี้นะครับ พระผงสุพรรณนะครับนะผิวเลื่อมมัน เนี่ย พระผงสุพรรณนะครับหนึ่งในเบญจภาคีครับพี่นี่มีร่องรอยนิ้วมือนะครับนะแร่ดอกมะขามนี่ลอยๆนะครับพี่นะแร่ดอกมะขามนี่เต็มองค์เลยบริเวณหน้าอกนี่ครับใบหน้า หลังมือนะครับพี่องค์นี้ผิวมันๆ เดิมสวยครับพี่อ่านี่ครับหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสาม นี่ครับองค์นี้ผ่านมือน้ององค์แรกเลยนะพี่นะผ่านมือน้ององค์แรกนะครับนี่องค์นี้เป็นเนื้อดินครับ องค์นี้เนื้อดินนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงิน นะครับนะพิมพ์ขี้ตาห้าชายครับพี่องค์นี้เป็นเนื้อดินนะ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับพี่นะอาจจะแบบว่าเป็นลองแบบทดลองพิมพ์อะไรนะพี่นะตอนแรกๆนะครับองค์นี้แล้วเนื้อสวยมากๆนะครับนะเก่าโบราณมากๆเลยพี่ดู นี่ครับ อาจจะเป็นแบบลองพิมพ์อะไรก็ยังเป็นได้นะครับพี่นะแล้วเก่ามากนะครับนะเขาบอกว่าแกเนี่ยเก็บมานานมากๆนะครับเก็บมานานมากๆเลยองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายเนื้อดินครับพี่ แล้วมวลสารแร่ดอกมะขามต่างๆครับนี่ พิมพ์ทรงสวยชัดเจนมากๆครับพิมพ์ห้าชายก็ไม่ได้หาง่ายๆนะพี่นะ อ่าก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับนี่องค์นี้หมายเลขสิบสามครับ หมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่นี่เป็นพระอ่าเนื้อดินล้านนานะครับนะทางภาทางโซนภาคเหนือครับพี่เขาเรียกว่าพระเลี่ยงนะครับนะเป็นพระเลี่ยงกุดอยคำนะครับนะกุดอยคำช้างค้ำนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ นี่ครับ เป็นพระเลี่ยงนะครับนะเป็นพระล้านนานะครับนะจังหวัดเชียงใหม่เลยพี่ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ นะครับกุดอยคำ หรือว่ากุช้างค้ำ ตรงนี้ก็ลักษณะเหมือนงาช้างเหมือนกันนะพี่นะเนี่ยเหมือนงาช้างเหมือนกันนะ อ่างาช้างน้อยๆนะครับพี่เนี่ย ตรงนี้ก็เพิ่งพบเจอเหมือนกันนะพี่นะเป็นคนแบบเพิ่งพบเจอเหมือนกันก็แปลกใหม่ดีนะครับพี่นะแปลกใหม่ดี นะครับเป็น พระเลี่ยงนะพี่นะที่ที่ที่แกบอกไว้นะครับเป็นพระเลี่ยงนะ อ่านี่ครับหมายเลขสิบสี่นะครับพี่หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบห้าครับหมายเลขสิบห้าเป็นเนื้อแก่งสุดยอดเลยพี่ตรงนี้ นะครับเนื้อแก่งสุดยอดเลยนี่ครับ เนี่ยปูนเปลือกหอยเลยครับพี่ตรงนี้ครับนี่ เนื้อหาดีนะครับพี่นะเนื้อหาดีนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ มวลสารเพียบเลย หลังก็เป็นรูพุนๆนะครับพี่นะเห็นพบเห็นมวลสารเยอะๆครับ หลังรูพุนๆนี่ครับขอบตัดครูดนะครับนะองค์นี้ พิมพ์ใหญ่ เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยอีกหนึ่งองค์นะครับพี่องค์นี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับนะเหมือนแบบมันเป็นคราบอะไรนะพี่นะเหมือนเป็นคราบอะไรเนี่ยเนี่ยนะครับบริเวณตรงเนี้ย เนี่ยพี่เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยนะครับนะสีเขาจะมีแบบแบบมันเป็นมันๆอะไรนะ เนื้อสวยนะครับพี่องค์นี้ครับ หมายเลขสิบห้า ต่อไปหมายเลขสิบหกหมายเลขสิบหกนี่จะเป็นเหรียญฉลองมณฑปแปดสิบแปดปีหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ เป็นเนื้อทองแดงครับองค์นี้ เนี่ยครับฉลองมณฑปแปดสิบแปดปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับองค์นี้ถือว่าได้เหรียญสวยนะครับนะสภาพแบบเดิมมากๆนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลย นะครับพี่สภาพเดิมและแทบไม่ผ่านการใช้และสภาพหิ้งนะผิวจริงเนี่ยเขาจะเป็นแบบบริเวณตรงนี้นะพี่นะเห็นไหม นะครับผิวจริงเนี่ยออกเป็นสีไฟๆนะครับนะสภาพนี้แบบคือว่า ได้มาแล้วเก็บวางนะครับนะได้มาแล้วเก็บแล้ววางไม่ได้ใช้เลยนะพี่นะครับนะคราบฝุ่นคราบอะไรมันก็จะทำให้อ่าเนื้อโลหะเนี่ยหมองลงอ่านะครับนะ เส้นสายริ้วจีวรคมชัดมากๆนะครับพี่นะริ้วจีวรคมชัดมากๆครับมือนี่แหลมแหลมมากนะพี่นะปลายนิ้ว อ่า นะครับที่ระลึกฉลองมณฑปแปดสิบแปดปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบเจ็ดเนื้อดินนางพญาพิษณุโลก พิมพ์อกหนุนใหญ่อีกหนึ่งองค์ครับพี่ครับ องค์นี้ก็ได้มาบ้านป้านะด้านบ้านป้าเรนูนะครับพี่เนี่ย ก็มีสภาพแบบบิ่นนิดๆนะครับนะบิ่นนิดๆครับนี่ นี่ครับ มันปาเรนูนะพิมพ์นี้ครับอกนูนใหญ่นะครับพี่นะองค์นี้ก็มีสภาพผ่านการใช้ นะครับมีสภาพผ่านการใช้ผิวมันแวบๆหน่อย นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเลี่ยมปิดนี่นะพี่นะ เนี่ยเลี่ยมจับขอบไว้นะครับพี่ ตอนแรกก็เลี่ยมไว้นะพี่นะเลี่ยมไว้แล้วเขาไปแกะออกไม่รู้ไปแตกตอนไหนนะพี่นะครับนะเขาไม่เขาก็ยังไม่ทราบเลย นะบอกว่าสามีเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะพี่นะเนี่ยเผื่อแบบว่ายาม นะครับนะแก่เฒ่าอะไรไปนะครับพี่นะไว้ให้ลูกให้หลานเนี่ย ตอนนี้ก็ช่วงเปิดเทอมครับพี่ช่วงกำลังต้องใช้ต้องต้องการใช้เงินเลยนะครับพี่ หมายเลขสิบเจ็ด ไปหมายเลขสิบแปดครับ หมายเลขสิบแปดเนื้อฉ่ำเก่า นี่ วัดระฆังเกตทะลุซุ้มนะครับพี่ ตรงนี้มีคราบไข่นะครับพี่นะ มีร่องรอยคราบนี่ครับเหมือนขึ้นราดำเหมือนเป็นตะไคร่น้ำอะไรเลยนะพี่นะนี่มีคราบไข่ นะครับ ผิวพรรณก็แบบนี้ก็ ทำไม่ได้นะพี่นะทำไม่ได้นะครับนะสิบยี่สิบปีเนี่ย พิมพ์ทรงลึกชัดสวยคมนะครับพี่นะพิมพ์ทรง หลังก็มวลสารเยอะมากๆนะครับพี่นะในด้านหลังนี่ ถือว่ามวลสารนี่เพียบนะครับนี่รอยแยะรอยแยกครับ เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยเนี่ยครับ วัดระฆัง หมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบเก้าเหรียญกลมรุ่นเสาห้า สภาพสวยไม่ผ่านการใช้พระครูวิริยกิติหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี สภาพผิวลุ้งสวยเดิมครับพี่ เนื้อทองแดงลมดำ รุ่นเสาห้าปีหนึ่งสองนะครับนะก็สวยคมนะครับพี่สวยคมชัดเดิมเลยลมดำเดิมเดิม นี่ครับ พระครูวิริยกิติหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่นะ สภาพสวย กระแสวิบวับเลยนะพี่นะประหลอดขึ้นเนี่ยดูเนี่ย หมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบ เนื้อดินหนึ่งในเบญจภาคีองค์นี้ไม่มีลายกระหนก พิมพ์กลาง ซุ้มกอไม่มีลายกระหนกพิมพ์กลางเนื้อดิน แกล้ดอกมะขามครับพี่พี่ เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยองค์นี้มีร่องรอยผ่านการใช้มาบ้างนะครับนะมีสภาพแบบสึกกร่อนลงไปบ้าง นะครับนะสำหรับพี่ๆท่านใดเอามาใช้พุทธคุณนะครับนะหรือว่าเก็บ สะสมเนี่ยนะครับพี่นะก็โซนนี้ก็ยังพอรับได้นะครับพี่นะเนี่ย แต่ถ้าใครไปต่อมีกำไรมองแล้วว่ามีกำไรนี่ก็นะครับนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่ นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นี่ครับ ก็ยังมีคราบนะครับนะความเก่านะครับตามร่องนี่ครับ หมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นแบบสภาพหิ้งนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะครับพี่ดูภาพนี่องค์นี้ไม่ได้ปัดเลยนะพี่นะอยากโชว์แบบความคลาสสิก อ่าน้องอยากโชว์แบบความคลาสสิกดูดิสีแบบขุ่นมัวเลยนะครับพี่นะสีเขาจะออกแบบขุ่นมัวมัวไม่มันนะครับพี่นะแต่ถ้าขัดออกเนี่ยพี่นะครับเนี่ยดูดูดูเนื้อตรงนี้พี่ นะครับถ้าขัดออกเนี่ยน้องสันนิษฐานว่าเป็นเนื้อฉ่ำแบบนี้แน่นอน นะครับนี่องค์นี้แบบพื้นเขาจะปกคลุมไปด้วยฝุ่นนะครับนี่ เนื้อต้องฉ่ำแน่ๆนะพี่นะเนื้อต้องฉ่ำแน่ๆนะครับนี่ เส้นบังคับพิมพ์สวยๆเลยพี่นะครับเส้นบังคับพิมพ์นี่ อ่านี่ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขยี่สิบสองนะครับนะหมายเลขยี่สิบสองเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อวัดธรรมมูลนะครับนี่ เหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่อวัดธรรมมูล นี่ครับนี่ หลวง อะไรนะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับพี่นะเป็นเหรียญเก่าโบราณมากๆครับนี่ เหรียญหลวงพ่อวัดธรรมมูลนะครับพี่นะสภาพดูเลย นะครับเป็นเหรียญเก่าโบราณเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมเก่านะพี่นะห่วงเชื่อมเก่านะครับนี่ นี่ครับ ดูดูร่องตะไบนี่พี่ดูร่องตะไบโอ้โหห่างๆเลย อ่านี่ครับหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม พี่ๆท่านใดนะสนใจรายการใดก็ลองดูนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสามเป็นรูปหล่อโบราณละกันพี่อะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม เอ ครับ พิมพ์นิยม เอ ไม่มีมือรองนะครับพี่นะ ใบหูแตะไหล่หัวไหล่เลยนะครับพี่นะองค์นี้เนื้อโลหะสวยครับพี่ๆครับ หล่อโบราณนี่ครับรอยยุบรอยย่อ รอยฝนตกแต่งตะไบ เนื้อโลหะสวยเหลืองอมเขียว หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่จมูกสวยๆนะครับพี่นะ หมายเลขยี่สิบสาม เอาสักยี่สิบห้ารายการแล้วกันนะพี่นะหมายเลขยี่สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามหลังยันครับพี่องค์นี้ ปีสองหนึ่งที่ระลึกผูกพัทธสีมา หลังเหรียญหูเหรียญเรียบร้อยนะครับพี่นะ นี่ครับ ผิวสภาพก็มีผ่านการใช้มาครับพี่ๆครับ ผิวสภาพมีผ่านการใช้นะครับ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท เคยไปสักการะมานะครับ พี่น้องคนเยอะมากๆครับพี่นี่ นี่ครับ มีเม็ดผดเม็ดผื่นนะครับ นี่ร่องรอยนะครับ ตัดฉีก ก็เหรียญสภาพสวยน่ารักนะครับ พี่นะ สภาพสวยน่ารัก หมายเลขยี่สิบสี่ครับ หมายเลขยี่สิบห้ารายการสุดท้าย หมายเลขยี่สิบห้ารายการสุดท้ายนี่ครับ เป็นพระนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับนะ มีคราบกุนะครับ สีน้ำตาลดำๆนะครับ วิเศษเลยนะ ดำๆดำๆเพียบเลย อ่า หมายเลขยี่สิบห้ารายการสุดท้ายนะครับ พี่องค์นี้ เนื้อหาเก่ามีความแห้งนะครับ พี่นะ เนื้อเก่ามีความแห้ง ได้บ้านป้าเรนูมานะครับนะ แกก็จะเป็นแบบว่าสไตล์พระสมเด็จเนี่ยหลายองค์นะครับ พี่เนี่ยจะได้กิ่งอาจารย์ฟั่นมานะครับ ที่ได้พระล่วง ได้แบบว่าเป็นพระเมืองเหนือก็หลายองค์อยู่นะพี่นะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อต่อไปครับพี่ อ่า หมายเลขยี่สิบห้าครับ นะครับ วันนี้ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะ ยี่สิบห้ารายการแล้วกันนะครับ พี่นะสนใจติดต่อครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ครับ ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆสนใจรายการใดติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะ อ่า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็ติดต่อกันมาได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่สนใจรายการใดก็สอบถามน้องโบได้เลยอ่ะนะครับ ผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับนะผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ